สวัสดีค่ะ พบกับหนูแหม่มฟอร์ดโปรโมชั่นนะคะ ที่ช่องตี๋ฟอร์ดนะคะ ตอนนี้ค่ะเราอยู่กันที่ฟาร์มม้าชวนัทค่ะ เดี๋ยวจะพาไปดูบรรยากาศงาน Test Drive NextGenEverest กันค่ะ เข้ามา ซ้ายมือนะคะสำหรับกิจกรรมของเด็กๆนะคะ เราก็จะมีม้านะคะให้เด็กๆได้ให้อาหารกันนะคะ ตัวนี้นะคะเราสามารถที่จะขี่ม้าได้ด้วยนะ เราติดต่อกับเจ้าหน้าที่ได้เลยค่ะ แล้วทางด้านขวามือตรงนี้นะคะ เป็นจุดประชาสัมพันธ์นะคะ ในการเช็คอินนะคะ เข้าร่วมกิจกรรมต่างๆนะคะ แล้วก็มากันทางด้านนี้ค่ะ ด้านนี้ก็มีกิจกรรมนะคะในการ ตัวนี้เป็นแผนที่นะคะ กิจกรรมทั้งหมดนะคะ อยู่ในบริเวณนี้ทั้งหมดเลยนะจ๊ะ แล้วก็มาดูกิจกรรมตรงนี้นะคะ เริ่มกันที่ด้านแรกตรงโน้น ตรงนู้นจะเป็นกิจกรรมเกี่ยวกับการ สกรีนผ้าพันคอนะคะ มีลายให้ลูกค้าเลือกได้หลายแบบเลย ลูกค้าสามารถติดต่อตรงนั้นได้เลยนะคะ
สำหรับลูกค้าท่านไหนนะที่ลงทะเบียนเสร็จแล้วนะตอนนี้นะกิจกรรมเวิร์กช็อปของเรานะคะ
แล้วก็ ในส่วนของ โซนตรงนี้
ได้เริ่มขึ้นแล้วนะคะ ลงทะเบียนเสร็จแล้วนะสามารถมาโซนกิจกรรมเวิร์กช็อปของเราได้นะคะ ลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะคะ อยากจะทำผ้าพันคอนะคะลายเก๋ๆที่ไม่ซ้ำแบบใครนะคะสำหรับงานนี้นะคะสามารถ
นี่ค่ะ ตรงด้านนี้เลยก็จะเป็นโซนกิจกรรมเกี่ยวกับผ้าพันคอของเรานะคะ สามารถสกรีนผ้าพันคอมีแบบเลือก
แวะมาได้เลยนะที่
ให้มีแบบมีลายให้ลูกค้าเลือกได้เลยนะคะณจุดนี้นะคะ
จุดเวิร์กช็อปของเรานะคะมาสกรีนลายเอง สกรีนโลโก้เองเลยนะคะ แล้วก็
นี่ค่ะ
นำกลับบ้านไปนะเป็นที่ระลึกได้เลยนะคะรวมไปถึงนะกิจกรรมเก็บไข่
ก็มี3 ลายให้ลูกค้าได้เลือกชมกันนะคะก็ลูกค้าสามารถเลือกแล้วก็
มาทำสลัดนะคะน้องๆหนูท่านไหนนะคะ
ทำการสกรีนเองได้เลยนะคะนี่ค่ะ นี่ค่ะของหนูแหม่มเลือกเป็น
ที่สนใจอยากจะเก็บไข่ในฟาร์มนะคะก็สามารถติดต่อได้เลยนะคะ
ลายนี้ค่ะลายแรกเลยก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้
เจ้าหน้าที่ของเราอยู่บริเวณด้านหน้าคลับเฮาส์นะคะ แจ้งเจ้าหน้าที่ของเราได้เลยนะ
โอเค
ถ้าอยากจะ
แล้วก็ในโซนตรงนี้นะคะมีรถโชว์ให้ลูกค้า 2คันนะคะ
เข้าไปเก็บไข่ในฟาร์มนะคะแล้วก็
เป็นสีเทาดำนะคะ
นำมาทำสลัดหรือว่าแซนด์วิชนะคะอย่างง่ายนะคะ
แล้วก็สีบรอนซ์ค่ะ ในตัวของสีบรอนซ์นะคะเป็นการตกแต่งนะคะชุดแต่งจากฟอร์ดเลย
แจ้งเจ้าหน้าที่ของเราได้เลยค่ะบริเวณด้านหน้าคลับเฮาส์นะคะ
บอกได้เลยว่าชุดแต่งที่ตกแต่งจากฟอร์ดนะคะมี
รวมไปถึงนะกิจกรรมเวิร์กช็อปนะการสาธิตการทำนานะคะ
การรับประกันสินค้าให้ลูกค้านะคะตามอายุรถเลยก็คือ
ก็สามารถไปร่วมกิจกรรมได้นะคะน้องๆหนูๆท่านไหนนะที่
5 ปี 150,000 กิโลเลยทีเดียวนะคะ เดี๋ยวเราพาไปดูโซนต่อไปกันค่ะ
สนใจอยากจะลงไปปลูกข้าวนะ ทดลองปลูกข้าวในแปลงนาสาธิตของเรานะคะ ก็สามารถไปได้เช่นเดียวกันนะคะ แจ้งเจ้าหน้าที่ของเราได้เลยนะคะ แปลงนาของเรานะอยู่บริเวณด้านหน้าทางเข้างานนะซึ่ง
สำหรับทางด้านนี้ก็เป็นกิจกรรมยิงธนูนะคะลูกค้าสามารถแบบว่ามายิงธนูเล่นได้เลยทดสอบฝีมือของตัวเองได้เลยนะคะ
อยู่ทาง ขวามือนะคะของลูกค้าทุกท่านนะคะถ้าหันหน้าเข้าจุด BGS นะคะ ถ้าลูกค้าท่านไหนลงทะเบียนเสร็จแล้ว
แล้วก็ ด้านหลังตรงนู้นเห็นไหมคะรถถอย
ร่วมกิจกรรมเวิร์กช็อปของเราได้เลยนะ ทั้ง 3 กิจกรรมเลยค่ะ
รถถอยตรงนี้จะเป็นกิจกรรมเกี่ยวกับการถอยจอดของรถนะคะเป็นความ
ไม่มีค่าใช้จ่ายใดทั้งสิ้นเลยนะคะแล้วก็ที่สำคัญได้ของที่ระลึกกลับบ้านด้วยนะคะ
อัจฉริยะของ รถฟอร์ดของเรานะคะสามารถถอยจอดเทียบข้างนะคะ สามารถถอยจอดเข้าซองได้แล้วก็
เป็นงานแฮนด์เมดนะคะ ลูกค้าทำเองกับมื เลยนะคะสำหรับผ้าพันคอแล้วก็การเก็บไข่นะมาทำ
จอดฉุกเฉินให้ได้นะคะ โดยการทดสอบกับเจ้าหมีที่อยู่ตรงนี้นะคะ อันนี้คือเป็นบรรยากาศคร่าวๆรอบๆนะ
สลัดหรือว่าแซนด์วิชนะคะรวมไปถึงการสาธิตการทำนาด้วยนะคะ
พาไปสั่งกาแฟหน่อย
แล้วก็โซนด้านนี้ค่ะเป็นโซน
แวะมาได้เลยนะ ตอนนี้กิจกรรมทำผ้าพันคอของเรานะคะ
เขาเรียกว่าต้อนรับลูกค้าก็คือมีกาแฟมีขนมให้ลูกค้าได้รับทานกัน
ได้เริ่มขึ้นแล้วนะคะสำหรับรอบนี้นะคะ
ภาพตากล้องหน่อยเป็นไงบ้าง
ตั้งแต่ 11 โมงครึ่งนะถึงเที่ยงครึ่งนะคะ
อร่อยไหมตากล้อง
ทำผ้าพันคอของเรานะคะสารพัดประโยชน์เลยนะคะ
อร่อยกาแฟเยี่ยม
ไม่ว่าจะเป็นผูกผม
โกโก้
อร่อยขนมคืออะไร
นะคะหรือว่ามาโพกหัวนะคะ
ป๊อปคอร์นเหรอ
ก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันค่ะ
เยี่ยมอ่ะ เราไปโซนต่อไปกันค่ะ
หรือลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่ลงทะเบียน test drive ไว้นะคะ แจ้งเจ้าหน้าที่ได้เลยนะตรงจุดลงทะเบียนนะคะ
วันนี้ก็อยู่กับหนูแหม่มนะครับผมตี๋ฟอร์ดคนเดิม
มีเจ้าหน้าที่นะคะพาไป จุด test drive นะคะแล้วก็มี
เพิ่มเติมคืออากาศตอนนี้เป็นไงหนูแหม่ม
ก็ hot very
instructor นะคะคอยให้คำแนะนำนะ
hot
เกี่ยวกับฟังก์ชันนะแล้วก็ฟีเจอร์ต่างๆนะเกี่ยวกับ
hot very hot ก็อันนี้เป็นบรรยากาศงานสดๆเลยนะ เราไลฟ์สดกันนะ
NextGenFord Everest นะคะที่มีอยู่ในรถนะคะ
ก็คือแบบว่า ให้ลูกค้าได้เห็นแบบเรียวๆกันเลยค่ะทางด้านหลังกล้องอันนี้เป็นบ้านพักนะคะ
แล้วก็ที่สำคัญนะแล้วก็ยังพาลูกค้า
ที่ใครสามารถ
นะตั้งแต่ออนรถแล้วก็ออฟโรดนะคะ
จองแพ็กเกจเป็นบ้านพักก็ได้ค่ะ
ระยะทางรวมกว่า
แล้วก็ ตรงนู้นเป็นริมน้ำ
40 กิโลเมตรเลยทีเดียวค่ะ
อากาศเย็นมากตรงนี้ร่มสบาย
อย่าลืมพกใบขับขี่ไปด้วยนะคะ ยื่นให้กับเจ้าหน้าที่ของเราได้เลยนะคะ
ไป
ก็สามารถ test drive ได้แล้ว
ต่อไปโซนต่อไปกันนะคะ
ได้เลยนะสำหรับจุดทดสอบของเรานะขี่ผ้าพันคอนะคะ ไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นเลยนะคะ เลือกสีได้ด้วยนะคะ เลือกโลโก้ได้ด้วยนะคะสำหรับโซนทดสอบของเรา
โอ้อากาศดีมากตรงนี้
ใช่ค่ะ ตรงนี้เรียกได้ว่าวิวสวยมากเลยค่ะ มีรถจอดโชว์ให้ลูกค้าได้ชมกันนะคะ ทุกสี นะคะ ตรงนี้เลยเป็นบรรยากาศ หลังเขาใช่ไหม เขาเรียกว่าหลังเขา เป็นทิวเขานะคะ จอดโชว์ สามารถมาถ่ายรูปมาดูบรรยากาศยามเย็นได้นะคะสำหรับใครที่แบบมาเย็นๆอย่างนี้นะ โอเค แล้วก็ ตรงนี้นะคะก็จะมีรถจอดให้ลูกค้าชมถึง4รุ่นนะ สีนั้นจะเป็นขับ4นะคะ เป็นไทเทเนียมพลัสตัวขับ2 แล้วก็ตัวสีส้มนี้เป็นไทเทเนียมพลัสขับ4ค่ะ ส่วนคันสีน้ำเงินนู้นจะเป็นรุ่นสปอร์ตค่ะ และคันสีบอลเงินค่ะ จะเป็นรุ่นตัวเทรนเลยนะคะ วิวสวยมากๆเลยนะคะ แล้วก็จะมีด้านนู้นนะคะ จะเป็น จุด เขาเรียกว่า
กิจกรรมเล่นเกม
กิจกรรมเล่นเกมต่างๆ ก็ลูกค้าสามารถเข้าไปร่วมเล่นเกมได้ร่วมสนุกได้นะคะ และทางด้านนี้ค่ะเป็นไฮไลท์ของงานเลยก็คือเป็นจุด Test Drive นะคะ เราสามารถไปลงทะเบียนเพื่อ Test Drive ได้เลยค่ะ ขอบอกว่าการ Test Drive เรียกได้ว่าสนุกมากๆเลย หนูแหม่มได้ลอง Test Drive ลองขับทุกฐานทุกอะไรเลยนะคะ ก็คือผู้หญิงนะคะก็สามารถขับได้แบบดีขับได้เลยอะค่ะไม่ เขาเรียกว่าอะไรอะเราสามารถผ่านทุกอุปสรรคไปได้ง่ายเลยนะคะ
ตัวเล็กๆนะยังขับได้นะ
ใช่ค่ะ ก็ ตรงนี้นะคะมีรถ Mobile Service ด้วยนะที่เข้ามาอยู่ในนี้นะ แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นจุด กิจกรรมต่างๆ จุด test drive ค่ะ ก็คร่าวๆค่ะภายบรรยากาศภายในงานก็จะประมาณนี้ค่ะ ก็มีลูกค้านะคะเข้ามาสนใจเข้ามา test drive อย่างเรื่อยๆนะคะ ตอนเนี้ยเมื่อเช้าหนูแหม่มมาแต่เช้าและยังไม่ค่อยมีคนค่ะ แต่พอตกบ่ายมาค่ะ ลูกค้าเริ่มมาแบบเยอะมากเลยค่ะ ตอนนี้ค่ะก็ ต่อแถวลงทะเบียนรอ test drive กันนะคะ ก็ อันนี้คือเป็นบรรยากาศสดๆนะคะ ที่หนูแหม่มพาทุกท่านมาได้ชมกันนะ ก็ตอนนี้หนูแหม่ม test drive เสร็จแล้ว เดี๋ยวกำลังจะไปกินข้าวกันนะคะ ต้องขอจบคลิปนี้ไปก่อนนะ คลิปหน้าหนูแหม่มจะเอาอันไหนมาลงให้ดูอีกก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยจ้ะ ไปแล้วนะ บ๊ายบายค่ะ